สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดสะใจ เพื่อไทยฟันธง จุดเริ่มต้นพลังประชารัฐแตก ประยุทธ์ไม่ให้เกียรติสสจนเขาทนไม่ได้ ประเสริฐจี้จุดประยุทธ์ไม่ให้เกียรติสสเจอแผลงฤทธิ์กระเพื่อมเสถียรภาพรัฐบาล ดักคอซื้องูฝ่ายค้านคานอำนาจตัวเองนายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคพลังประชารัฐ ขับสสออก 21 คน จะกระทบเสถียรภาพรัฐบาลหรือไม่ว่า ตนมองว่ากระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอน เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อเกิดปัญหาภายในจะส่งผลต่อรัฐบาลโดยตรง เพราะเสาหลักสั่นคลอน สังเกตได้ชัดในการประชุมสภาที่เดินหน้าไปได้ยากลำบากในช่วงที่ผ่านมา เพราะพรรครัฐบาลซึ่งเป็นพรรคที่มีหน้าที่รักษาองค์ประชุม กลับไม่สามารถคุมเสียงในสภาได้ หากอยากให้รัฐบาลกลับมามีเสถียรภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรจัดการเรื่องภายในพรรคร่วมรัฐบาลให้จบ อย่าให้มีปัญหาคาราคาซัง เพราะกระทบการทำงานช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ประเทศมีวิกฤตหลายด้าน และสิ่งหนึ่งที่ตนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา คือนายกไม่ให้เกียรติกับสสที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน จนทนกันไม่ได้ ต้องออกฤทธิ์ออกเดชเหมือนที่เห็นเมื่อถามว่าหากนายกแก้ปัญหาโดยการหาสสมาสนับสนุนเพิ่ม เช่น การหางูเห่าจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน นายประเสริฐกล่าวว่าวิธีนี้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่จะเป็นวิธีทำลายระบบประชาธิปไตย ถ้านายกคิดจะให้วิธีเช่นนั้น จะสะท้อนว่าการปฏิรูปการเมืองที่นายกเคยอ้างไว้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และทำให้การเมืองถอยหลังเสียเอง และเชื่อว่าคงไม่มีสสฝ่ายค้านคนไหนจะทำเรื่องที่ทำลายระบบประชาธิปไตยเช่นนั้นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ